มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว แล่นเร็วอะไรคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เต้นนะครับตับแตก เพราะว่าหัวอ้อยมันใหญ่ครับพี่น้อง เสียงเพิ่นไหมดุดันไม่เกรงใจใคร นี่นะครับผม การไถที่ถูกวิธีนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับผมเขาไถเปิดมาแล้วเขาต้องไถกลับไปห้อยเก่าซะก่อนนะครับผม เพื่อหยัง เพื่อว่าให้มันสูงนะครับเนี่ย แต่แม่นเขาไถบางสิปุ๊บเขาขามไปมองไม้เลยเนี่ย มันจะสูงนะพี่น้องแต่เขาไถไปได้หลายปีนะครับ อันนี้ถ้าผู้ใด เคยไถสิรู้นะครับว่าผมบอกเนี่ยมันแม่คืออย่างผมบอกว่า นี่ครับเขาไถมาแล้วเขาต้องไถตบกลับขึ้นไปซะก่อนนะครับ เพื่อว่าให้มันสูงนะครับพี่น้อง คลิปนี้ผมจะได้แล่นน้ำรถไถคันนี้บ่มือนี่ มันเป็นแบบ เป็นอะไรที่ผมมักอีหลีนะครับพี่น้องรถไถนี่ เห็นไหมครับพี่น้องส่วนมากช่องผมจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับรถไถนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันอื่นผมก็เฮ็ดอยู่นะครับแต่ว่า ก็คือว่าละส่วนมากเที่ยวทารถไถนะครับผม เพราะว่าเป็นความชอบส่วนบุคคล สันดอกว่า <laughs> ฮะ คลิปนี้สิมาแลนรถไถ6640เสียลั่นกันนะ สิแลนทันบ่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ สิมีลมจักหน่อยนะพี่น้องเนาะมันจะเสียงวือวือวือวายอยู่ก็ขอโทษขออภัยนะครับผม มาแล้วครับผม โอ้ เหยียบกันนะเสียเหยียบกันนะ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว จวดพี่น้องจวด โอ้ ปวดขาเลยบ้าน เหยียบเข้าไปเสียเหยียบเข้าไป ไหวพี่น้องเมื่อย อายุเริ่มหลายแล้วก็แล่นรถไถก็เมื่อยแล้วล่ะ ที่แปลงยาวๆเนี่ยเสียเปรียบรถไถเลยผม โดยเฉพาะรถเสียลั่นเนี่ยโอ้ พี่น้องเอ้ย บอกได้คำเดียวเลยว่า เมื่อยพี่น้อง มันกลับมาแล้วครับพี่น้อง ฮะเดี๋ยวแลน้ำดากอีกหน่อยกันนะ แต่ว่าคือไงเถอะล่ะ ฮะ แลน้ำมุมนี่ดีกว่ามันไง สบายเลยบาทนี่ ก็ไปเหยียบละบาทนี่ เหยียบแม่ จอกกระจอก แล่นลงหม้อก็ไปเหยียบ แล่นขึ้นหม้อก็เหยียบ <laughs> โอ้เซลคนนะเพื่อนพี่น้อง โอ้ ขี่ไถศาสตร์ดีขนาดครับพี่น้อง โค้งหางตัวนี้ขี่ไถศาสตร์ดีครับอีดีนะครับผม ศาสตร์ดีศาสตร์ไกลพร้อมนะครับโค้งหางตัวนี้ ฐานของยี่ห้อ เป็นโค้งของยี่ห้อที่นะครับผม โค้งหางตัวนี้ ศาสตร์ดีก็ซีมที่นะครับผม ซีมที่ขั้นที่ผมใส่อยู่นะ ไขสกันมึงแล้วนะครับ มึงเนี่ยครับพี่น้องโอ้สาดไปจวดๆเลย มาแล้วครับพี่น้องเหยียบมาแล้วครับผม รอบนี้บริแลนแล้วครับพี่น้องเมื่อย แลนขึ้นหม้อไหว ร่างกายว่าฟิตปานใดมื้อนี้ โอ้ไง เป็นใจพี่น้องเป็นใจ ไงหอมๆเลยนะครับผม มาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขอเรียนน้ำ อีกจักรอบนะครับผม เพราะว่าเศร้าเมื่อยแล้วนะ <laughs> ไปทั้งทางเอาครับรอบนี้ โอ้ แล่นลงมาแบบชิวๆเลยนะครับผมเมื่อยแล้ว ถ้าแล่นขึ้นไม่ไหวพี่น้องมันเมื่อย ปวดขา สบายเลยผมน่ะ แล่นซ่าพอต้นเนี่ย <laughs> ทำต่อโบกออกให้มึงไงนะ บุญแล้ว ไปแล้วครับผม เป็นจังไดครับพี่น้อง อุ้ยฝีมือการไถเพิ่น เมืองรถครับล่องขี้ไถ ซื้อคิงนิ่งเลยนะครับผม นี่แหละพี่น้องเขาว่าเมียไผเมียมันนะพี่น้องเนาะ รถเพิ่นกับเพิ่นก็แต่งให้เขามือเพิ่นนะครับผม รถผมผมก็แต่งให้เขามือผมนะครับผม แต่ว่าการตั้งหางเพิ่นนี่ฝีมือดีนะครับเสียลั่น สุดยอด ต้องยกให้เพิ่นครับ ตรงที่รี่เลยนะครับผม สังเกตรถพี่น้องถ้าหางมันดึงบ่ดึงเนี่ยสังเกตรถนะครับ สองเผาเดียวก็ตามนะพี่น้องเด้อ ถ้าหางมันดึงรถเนี่ยรถสิแล่นมาทั้งขางเลยนะครับผม นี่ รถเสียลั่นเนี่ยแสดงว่าเพิ่นตั้งหางตรงนะครับผม รถเพิ่นบ่เอาทั้งขางแลนนะครับ เนี่ยพี่น้องเผาเดียวก็เอาทั้งขางแลนนะครับสองเผาก็เอาทั้งขางแลนนะครับผม ถ้าตั้งบ่ตรงนะครับ ได้พี่น้องเป็นได สุดยอด ฝีมือการตั้งหางมันนี่บ่ธรรมดา นี่ครับผม ซื้อคิงนิ่ง แต่ว่าหัวล็อกมันก็สิบ่ตรงปานใดนะครับเวลาคนขับครับเวลาเข่าหางเนี่ย เวลาว่างหางมันสิบ่ตรงนะพี่น้องเพราะว่า มันบ่ตรงเพราะหยังเพราะว่าเขาสิได้เก็บหัวงานอยู่แล้ว แล้วเวลาเขาเจ้าไถเขาเจ้าแบบ ไถแบบ ไถแถถอยเข้ามาปุ๊บว่างหางแลนออกไปเลยเสีย อันนั้นเขาเรียกเขาเอิ่นว่า ไถแบบรวดเร็ว นะครับเห็นว่าหัวล็อกมันสิบ่ซื่อปานใดเด้แต่ว่าถ้าอยู่ในแปลงตรงอยู่แล้วครับ ฝีมือระดับ นี่ตรงอย่างเดียว คุยขนาด เป็นไงกันบ้างครับพี่น้อง เสียงยังโหดคือเก่าอยู่นะครับผม สำหรับ6640ของเขา กำลังนี่เหลือเลยนะครับผม โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม640เสียลั่น ไถพรวนดินเตรียมดินปลูกมันเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายใส่ไปถ่ายขั้นไหนนะครับผม ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ